เป็นทหารใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับผม
เป็นทหารใกล้ปลดเกษียณแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ปีหน้าครับ บ้านอยู่จังหวัดกาญครับแล้วมาทำงานอยู่ราชบุรีครับ
ครับ ครับ แล้วท่านนะมีความสนใจในเรื่องของจุลินทรีย์ในเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้มากๆเลย ท่านมีความหวังความฝันในเรื่องของที่ดินของท่านที่อยู่หลังบ้าน ท่านอยากจะพัฒนาให้มันเขาเรียกว่ามีความสุข
ครับผม
ในบ้านปลายชีวิตหรืออายุมากแล้วจะไปสร้างสวนเกษตรต่างๆ ท่านมาพบลุงอ๊อดเข้าท่านมาตกใจว่าทำไมไม่ต้องซื้อปุ๋ย
ครับ
ทำไมไม่ต้องซื้อดินทำไม
<laughs> เออ
มันทำให้ท่านเกิดอะไรขึ้นความหวังหรือไงฮะท่านลองเล่าให้ฟัง
ก็มัน คือดูแล้วมันมีความสุขนะฮะว่าได้เราได้ทำแล้วมันมี
ครับ
วัสดุอุปกรณ์หรือว่าอะไรที่เราหาได้ที่เราไม่ต้องไปซื้อไปหาเพียงแต่แค่ว่าลงแรงแล้วก็ไปขนเข้ามาเก็บไว้แค่นั้นเองแล้วเราก็รอเวลา
ครับ ครับ ฟังลุงอ๊อดแบบนี้แหละ ถ้าท่านเห็นเขาตัดหญ้าทิ้งตามสนามหญ้าหรือตามค่ายทหารเนี่ยท่านจะเกิดไอเดียไหมตรงนี้
เกิดครับ
จะไม่ทิ้งแล้วใช่ไหม
ไม่ทิ้ง
แล้วถ้าเห็นจิตอาสาเขาถากหญ้าข้างถนนเป็นกองใหญ่ทั้งคิดไง
ก็ถ้านั่นก็คือจะเอาเข้ามาฮะเอาเข้ามา
จะอยากลากเข้าบ้านเลยปกติเขาต้องปัดออกใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ฮะเพราะว่ามัน ไม่รู้จะมาทำอะไรมันรก
แต่ถ้าก่อนหน้านี้ยังไม่ฟังลุงอ๊อดก็ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าฮะ
<laughs> เผาดีกว่า
เผาดีกว่าฮะ
แล้วถ้าท่านมาดูลุงอ๊อดแล้วเนี่ยอยากทิ้งเศษอาหารอีกไหมครับ
โอ้ไม่อยากทิ้งนะฮะเพราะว่าดูแล้วมันมีค่าฮะดู
ไอ้แล้วเมื่อกี้มันเน่าๆไปไง
อ๋อที่
หนอนขึ้นเลยอ่ะ
หนอนมันขึ้นแล้วตอนนี้เอาจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไปราดตอนแรกมีกลิ่นแล้วตอนนี้หนอนก็ตอนแรกขึ้นมาเต็มเลยแล้วตอนนี้หนอนก็ชัยหายลงไปหมดแล้ว
อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมนะผมไม่รู้เหมือนกันไอ้เฉพาะตัวนี้มันเป็นถังฝังดินก็เรียกถังของกระทรวงมหาดไทยที่ทุกบ้านเขารณรงค์กันท่านอยู่ๆท่านไปเปิดแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันลูกน้องล่ามอะไรหนอนขึ้นด้วยแล้วผมก็เลยให้ท่านไปตักจุลินทรีย์เองราดเองกับตัวเองแล้วท่านก็พูดตลอดเวลาเฮ้ยกินมันหมดเฮ้ยเลย
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นอาจจะไปกระตุ้นท่านว่าเฮ้ยเศษอาหารไม่ทิ้งดีไม่ดีจะไปขอเศษอาหารที่อื่นมาด้วยข้างบ้านเพราะเมื่อกี้ท่านพูดถึงเปลือกกุ้งที่บ้านเต็มเลยใช่ไหม
ทั่ว ฮะที่ตลาดแล้วก็พวกเศษปลาเศษ ไอ้เปลือกทุเรียนอะไรเนี่ยผมอยู่ตลาดเนี่ยผมจะเห็น
แล้วเมื่อกี้เห็นเปลือกทุเรียนยัง
เห็นเลยฮะ
มันกลายเป็นดินแบบ
นิ่มไปหมดเลยฮะ
ท่านผู้ชมต้องมาสัมผัสเองตอนนี้พอหลังจากมาพบลุงอ๊อดเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจแล้วบ้างไหมครับ
ก็จะกลับไป ทำดินเองแล้วก็ปลูกพืชปลูกอะไรที่อยากปลูกนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาใช้งานคือมันไม่ต้องไป ไม่ต้องไปซื้อดินหรือว่าซื้อปุ๋ย เพียงแต่ว่าเราเอาใจใส่มันหน่อยเลี้ยงจุลินทรีย์ให้ดีแล้วก็เอามาราดพอถึงเวลาก็เอามาใช้
พูดง่ายๆว่าเราเปลี่ยนดินที่เรามีอยู่ให้กลายเป็นดินซุปเปอร์ดินปุ๋ยได้
นะ ใช่ใช่ครับ
อย่างที่เขาสอนวิธีการห่มหน้าดินห่มผืนดินไอ้นี่ไม่ใช่ห่มผืนดินแล้วเปลี่ยนดินทั้งผืนหลังบ้านเรา
ครับ
ให้กลายเป็นดินที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารและอาหารเสริม
ครับ
ท่านเอาไอเดียไปแล้ววันนี้ผมเปิดโอกาสให้ท่านตักจุลินทรีย์ทุกถังไปเลย
ได้เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วจุลินทรีย์ที่ท่านตักท่านมั่นใจไหมว่าเข้มข้น
<laughs> ก็มั่นใจนะ
ดูจากไหน
ก็ดูจากสีน้ำแล้วก็ไอ ของ
ฝ้าที่ขึ้นหนาทุกถังท่านตักไปทุกถังเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฝ้ามาฮะ ฮะ ใช่ฮะ
ก็ขออวยพรให้ท่านทำได้สำเร็จแล้วท่านทำขายได้นะ
ครับผม
ถ้าคือตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงถือมีแบ่งปันแล้วก็แบ่งขายจะได้ทุนหมุนเวียน
ครับผม
ท่านก็เอาไปแบ่งขายชาวบ้านหรือแจกชาวบ้านตามอัตธาคนรวยนะก็ไม่ต้องไปขายไม่ต้องไปแจกก็ขายก็ได้เราจะได้มี <laughs> อย่าทำแบบผมรวยจนมาผมแจกเละแต่แนวทางของท่านเนี่ย ต้องแบ่งขายบ้างแล้วพอแบ่งขายปั๊บเนี่ยเราจะมีเงินไปช่วยสังคมได้
ครับผม
อย่างผมนี่ยังเคยคิดด้วยว่าเรามีเรื่องราวตู้ปันสุขหรือว่าตู้ที่ช่วยผู้ป่วยติดเตียงตัวเนี้ยสามารถขายและต่อยอดแล้วบางครั้งเนี่ยบางทีท่านอาจจะไปขอน้ำข้าวก็ทิ้งเธอทิ้งไหมทิ้งไหมทิ้งไหมทิ้งมาให้ฉันแล้วเปลี่ยนกลับไปเป็นอาหารให้เขาอย่างเช่นมะเขือที่จะกลับไป
ครับผม
มันจะทำให้ท่านมีจุลินทรีย์มากขึ้นแล้วถ้าท่านไปบอกเรื่องนี้กับวัดหลวงพ่อจะตั้งใจฟังมากเพราะที่วัดทิ้งข้าวเยอะ เผาใบไม้เป็นประจำโดยเฉพาะเศษอาหารที่วัด ก็ฝากถึงวัดด้วย
ครับผม
แล้วถ้าวันไหนขับรถผ่านที่นี่ท่านเอาถังใหญ่ๆมาขนไป ผมมีเยอะไม่ต้องกลัวเลยเอามาขนไปแล้วก็ไปต่อยอด
ครับผม
เราก็จะมีประโยชน์ต่อไปนะครับสิ่งก็ต้องบอกสุดท้ายเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยลุงอ๊อดคิดไม่ได้ถ้าไม่มีพ่อหลวงรัชกาลที่9พ่อหลวงทำให้เกิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและให้ลุงอ๊อดคิดได้และพ่อหลวงอยากให้เราแบ่งปัน
ครับผม ครับ
ถึงบอกว่าใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของปวงชนชาวไทยถ้าเราเดินตามพระองค์ท่านสอนเราก็จะมีความสุขความสุขก็จะกลับมาหาเราอย่างเช่นเราเอาของไปใส่ตู้ปันสุขคนก็มีของกินตลอดเวลาเขาก็ไม่ปล้นเราเขาก็ไม่คิดฆ่าตัวตาย
ใช่ครับ
<laughs> เพราะนั้นมันก็แบบนี้นะมันทำให้เรามีจริงแปลกนะให้เขาเรากลับปลอดภัยนะครับสุดท้ายมีอะไรจะฝากไหมครับ
ครับ ครับก็ เศษขยะหรืออะไรนะครับ ถ้าใครว่างก็แวะมาบ้านลุงอ๊อดนะครับโทรถามได้เสมอได้ตลอดเวลาครับแป๊บเดียวลุงอ๊อดก็มาหาครับ
ครับท่านเป็นทหารอยู่ค่ายไหน
แล้วก็ ค่ายพานุรังสี
พานุรังสีโหถ้ามีโอกาสจะไปเยี่ยม
ครับผม ครับผม
จะไปพบท่านเจ้ากรมบ้างมีโอกาสนะลุงอ๊อดไปแถวนั้นจังหวัดอะไรนะ
อ่า <laughs> จังหวัดราชบุรี
ราชบุรีก็ไม่ไกล
ครับแค่นี้เองครับ
ไปเที่ยวบ่อยโอเคต้องขอบคุณท่านมากๆนะครับขอให้รักษาสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนะครับ
ครับผม ครับผม
โอเคสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ถังขยะที่ใส่ขยะเปียกเมื่อวันก่อนบัดนี้ส่งกลิ่นเหม็นและหนอนขึ้นเยอะแยะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่งราดนะฮะเห็นนะครับท่านผู้ชม หนอนขึ้นเยอะแยะเลยน่าสะอิดสะเอียนซะเหลือเกิน แล้วกลิ่นก็ไม่พึงปรารถนาเลยอ่ะเอาจุลินทรีย์ราดลงไป ราดให้ทั่วเลยครับ ราดให้ทั่วเลย นะ ให้ทั่วฝั่งนี้ด้วยนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ ข้อแรกเลยคือ กลิ่นมันจะหายไปยังไงก็ไม่ทราบหายไปเลย เห็นไหมเห็นหนอนไหมฮะไต่ขึ้นมาเยอะแยะเลยนี่ผมตั้งใจนะ
อืม
ตั้งใจให้เป็นแบบนี้เพราะว่าไม่ได้ใส่จุลินทรีย์หรือใส่ก้นถังเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวกลิ่นมันจะตีขึ้นเท่านั้นเองเห็นไหมครับ เห็นหนอนไต่ขึ้นไหมครับ
ตอนนี้ได้กลิ่น
เนี่ยเห็นหนอนไต่ขึ้นไหมแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งหนอนจะหายไปหมด แล้วก็กลิ่นก็จะหมดไล่เที่ยวนะฮะไล่อีกเที่ยวหนึ่ง ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กัน เนี่ยผมตั้งใจให้หนอนขึ้นแบบนี้ครับ อยู่เยอะเยอะเลยอ้าวละ มิถุนายน 2566 วันนี้เรา มีสมาชิกแฟนคลับเดินทางมาขอจุลินทรีย์ จิตอาสาจุลินทรีย์น้ำเข้าที่บ้านลุงอ๊อดนะครับ ท่านชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสุรชาติครับ
มาจาก
กาญจนบุรีครับ
จังหวัดกาญจนบุรีครับดันด้นนั่งรถทัวร์รถตู้มาจนถึงศูนย์การเรียนรู้เกษตรครัวเรือนของลุงอ๊อดที่ศาลายานะครับ แล้วเผอิญท่านมาเนี่ยนะมันมีถังขยะอยู่ถังหนึ่งนะครับ ที่มีกลิ่นเหม็นและหนอนขึ้น ผมอยากให้ท่านเป็นผู้พิสูจน์คนหนึ่งก่อนว่า การนำจุลินทรีย์ของเราไปเนี่ย มันดับกลิ่นได้ขนาดไหนแล้วจัดการเรื่องนี้ได้ยังไง อันดับแรกเรามาดูจุลินทรีย์ นี่เห็นไหมนี่จุลินทรีย์ที่วันเดียวเนี่ยแล้วมันสามารถเห็นไหม สปอร์ขึ้นแบบนี้นะครับ นั่น ดูไว้เป็นต้นแบบ และกลิ่นต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็เลี้ยงง่ายเหลือเกิน เอาน้ำเปล่าๆเติมมาใช้ได้อีก
ชอบที่เลี้ยงง่ายนี่แหละครับ
เห็นไหมครับ ไม่มีใบไม้หล่นอยู่ด้วยเอาใบไม้ทิ้งจ้ะ ทิ้งนี้ก็ได้ เดี๋ยวใบไม้ก็เป็นดินเนี่ยเอา เลือกเอาจะตัก อันนี้ก็ได้มันเยอะหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้
เอา ฝักบัวตักเลย เดี๋ยวเราไปราด ให้ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เลือกเอา แล้วเดี๋ยวตอนที่ท่านจะเอาจุลินทรีย์ไปเมืองกาญกลับบ้านเนี่ย ผมอยากให้ท่านตักทุกถังเลย ไปทางด้านนู้นฮะเราไปพิสูจน์เดี๋ยวผมคนให้ก่อนนะเนี่ยนะดูนะ
อันนี้ใส่เยอะไปฮะเท
ไม่เป็นไรไปเดี๋ยวเทอย่างอื่นอีก มีให้เทเยอะแยะเทลงดินดินก็ร่วนซุย มีประโยชน์เยอะไปหมดเลยให้ต้นไม้บำรุงรากเดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันนะครับ
อ่า